ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ ครับเพื่อนๆ มื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาก็ดีๆ ครับ เย็นสบายครับ อากาศพอดีพอดีครับพี่น้อง ในกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ได้ มาหดบักพริกครับ กำลังงามพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้กินหมากมันแล้ว ใกล้สิได้กินบักพริกหวานๆ แล้วครับ คราวผมเป็นบ่าวครับ ผมปลูกบักพริก ผมเอาอันนั้นครับพี่น้อง เอาบัวรถนั่นนะพี่น้อง สองอัน แล้วก็เอาเชือกใส่อันหูมันน่ะนะครับ มาตักเอาอยู่น้ำครับ ไปหดพี่น้อง ผมเฮ็ดอยู่สองงานครับ ผมเฮ็ดตอนนั้น บักพริก 2,000 ต้น ผมหาบหดเอาครับ แต่คราวผมเป็นหนุ่มพุ้นเด้ โอ้ย เทื่อสิแล้วพี่น้อง ก็สมนี้สมควรอยู่ครับ เทื่อสิได้เก็บหมากครับ หดเอามา แต่กี้ผมบ่ทันมีอันจั่งซี้ดอกครับ บ่ได้มายืนเว้าจั่งซี้ครับ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงแล้วครับ ตะกี้ เกี่ยวข้าวออกก็เอาอีแต๊กมาไถปลูกบักพริกตอนนั้นครับ ยามนั้นครับ ยามเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าปลูกบักพริกได้โลละ 120 ว่าซั่น ผมก็มาปลูกครับ บัดเทื่อผมสิได้ขายพี่น้องเอ้ย มันลงมาอยู่ 20 บาทครับ เหลือแต่ปลายมัน หาคนสิมาเก็บให้ก็บ่มีครับ เอาไปส่งก็บ่ได้ ตอนนั้น ผมจำได้อยู่ครับ บ่ลืมเลย ได้แต่ซาวมันครับ ซาวยงซาวใหญ่อยู่ อันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วครับ ดับมาแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็มาปลูกคือเก่าแล้วครับ ปลูกเพื่อว่าสิมีอยากมีกินเฮานี่แหละครับ กำลังงามพี่น้อง บ่ปลูกก็บ่ได้ครับ ต้องอาศัยไผเพิ่งตัวเองนี่แหละ ครับ พอดีเฮ็ดกระท่อมหม่องอยู่นี่ บานอิฐมันเหลือครับ อิฐมันเหลือก็เลยเอามาเรียงๆ กันไว้นี่ครับพี่น้อง ว่าสิปลูกผักกาด ผักอันนั้นอันนี้นี่แหละครับ ปลูกไว้กินนี่แหละครับ เป็นผักสวนครัวนี่แหละ แต่ว่าบ่ทันได้เอาดินมาใส่ครับ อิฐมันเหลือครับ ก็เลยเอามาต่อกันมานี่ครับ เฮ็ดสีอัน เป็นรูปนั่นรูปนี่มานี่ครับ ต่อหลังบ้านมานี่แหละครับ จักสิไปหาดินไสล่ะมาใส่ครับ คิดว่าสิไปหาบดินมาแต่พู้นล่ะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นดินเหนียวครับ ผมต้องไปหาดินทรายมาใส่ ไปหาบมาแต่พู้นล่ะครับ ไกลๆ พู้นล่ะ หาดินโพนนำแหน่บ่จักล่ะคือ ความคิดครับ บ่ทันได้เฮ็ดดอก แต่ว่าถ้ามีความคิดมันก็ต้องมีเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็มีความคิดซะก่อนล่ะ มีความคิดเกิด การกระทำก็เกิดตามไป ผลผลิตก็เกิดตามมา เกิดต่อกันไปจั่งซี้ล่ะครับ การเกิดก็ได้ เฮาจั่งสิมีอยู่มีกิน อยู่บ้านเฮาก็ได้ครับ เกิดติดข้องต้องการก็จั่งซี้ล่ะครับ ต้องดิ้นรนกันไป เพื่อหยัง เพื่อปาก เพื่อท้อง เพื่อจะยืนอยู่ได้ครับ เพื่อจะบ่ไปนอนอยู่ในแป้นสี่แผ่นไวปานใดแหน่ครับ ก็ตามเหตุและปัจจัยมันครับ บังคับบัญชาบ่ได้ ก็ดีอยู่ครับ ไปนอนก็ดี มันจั่งบ่ทุกข์ มันจั่งสิ้นสุดหลุดพ้นไป ถึงนิพพานแฮ่งดีครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นผู้โชคดีครับ ถ้าผู้ใดถึงนิพพานได้ มันสำบายพี่น้อง บ่ได้มาห่วงเจ้าห่วงข้อยอยู่นี่ครับ ติดข้องต้องการกัน แต่กี้ผมก็มานอนอยู่นี่แหละครับ ก็สิได้มาซ่อมแซมเฮ็ดอีกอยู่ครับ หม่องสินอนก็ได้ หลังคาก็สันไทก็บ่ทันได้เกี่ยวอยู่ครับ สันไทก็ได้ หญ้าคาครับ ดีแท้เด้ครับ มันเย็นดีนั่นนะ ข้อดีมันคือเฮาบ่ได้ซื้อครับ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ นอนได้เย็นสบายครับ ผู้ลางคนเพิ่นมาเห็นเพิ่นว่าอาศรม เพิ่นว่า จักอิหยังอาศรม ผมบ่เข้าใจครับ ผมบ่จักนำดอกอาศรม อาเสม จักแต่สุรายาเมาครับ ตะกี้ก็ได้ จนแก้ส่งถิ่มสนั่นสะเนือง ฮากไร้เพลี้ยไร้ยางอยู่ครับ ผมเฮ็ดมาเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ความซั่วๆ บาดนี้เซาเฮ็ดครับพี่น้อง อันใดมันซั่ว อันใดมันบ่ดี เฮาก็ถิ่มมันไป มันจั่งสิบ่มาบั่นทอนสุขภาพ บ่เฮ็ดให้สังขารเฮาทรุดโทรม ตายไวนั่นนะ เซาเฮ็ดครับพี่น้อง อันใดมันมึนมันเมาก็เซาแหน่ อย่าสิชวนกันเอิ้นกันไปหลายครับ มันนั่นอดใจบ่ได้ มันไปนำอีกก็สิซั่วอีกครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ทักทายกันประมาณนี้ครับพี่น้อง ทักทายกับคนกรุงเทพฯ เพิ่นครับ เสี่ยกรุงเทพฯ เพิ่นหลายๆ ครับ เพิ่นก็เบิ่งอยู่ครับ ก็เลยนำเสนอให้เพิ่นได้เห็นนำ ได้คุยกันนำครับ พอได้เห็นทั้งนั้นทั้งนี้ ทั้งหน้าทั้งหลังครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดี